คอนเซปต์วิดลีแบกมันต่างกับแจ็คอะครับ แจ็คคือต้องการเจาะเกาะเพื่อไปตีตัวข้างหน้าให้ตาย วิดลีไม่จำเป็นครับ เพราะว่าแปลงร่างแล้วมันกระโดดไปหาตัวบางๆ ข้อดีของมันวิเซโดเซโดไข่ไม่ใช่ไข่โอ๊กออกมาเป็นนูนูก็คือก็คือสบายเลยนะ ได้ Abomination พี่จุ๊บ โอ้ได้แค่
NaKaMa.
up level ไหม แต่ผมจะเสี่ยงขึ้น up level นะ โอ้โหสามบาท อุ้ยแต่สามบาทรีเวนนะ ก็ bad เท่าไหร่ นักสู้เลเว่นไป นักสู้เลเว่นไป ได้อยู่ได้อยู่เลเว่นนักสู้ไง อันเก่าที่เราเคยเล่นไว้อ่ะ เอ่อบัสเตอร์ครับ ต้องหยิบเลกตอน what what the fuck edit ไม่มีตังค์ซื้อครับ แต่ซื้อได้นะครับ สองสี่ขายแบรนด์ fuck ได้ไอ้นี่เหมือนกัน Legion นะเฮ้ยผมไปเล่นแจ็คได้นะเนี่ย Night Skirmisher meta ตอนนี้คอมไลโอพีไฮเมอร์ครับ อ๋อ เดี๋ยวนะไนท์เอลิเลียครับ up level ได้นะ แต่แบบไม่ดีกว่า ผมปล่อยห้า ห้าแบบค่อยๆห้าแล้วกัน up level ไปเลย ไปรุ่น สองเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ต้องการ บี เอส z o d ครับ แต่ไม่น่าได้ปะอยู่บนสุดนอกจากมีหลายเล่มนะ เล่มเดียวว่ะคนดู ไม่น่าได้ว่ะ ที่ใครๆก็ชอบ ขอได้ปะ งูน เอามานี่ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมันจะมาแย่งซอสฉันละคันสองเปอร์เซ็นต์เราไม่ออกเลยว่ะ ผมสามารถให้ริเวนถือของได้เพื่อรอให้แจ็คออกมานะครับผมจะเล่นไอ้นี่นะเอ่อ Night Skirmisher ได้ซอสแล้วครับในที่สุดไม่ต้องเหยาะแม็กกี้ ปกติพี่ชอบซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกครับ ชอบผสมกัน แต่ผสมกันมันอร่อยอะซอสมะเขือเทศเพียวก็หวานไปพริกอย่างเดียวก็เผ็ดไป ก็ผสมกันเลยละกัน แต่ติ่มซำต้องกินกับจิ๊กโฉ <laughs> คุยอะไรกันวะ คุยอะไรกัน มีคนเล่นปะทะป่ะผมไม่ได้เช็คเลยนะอ่าเนี่ยสวินคาริต้าใช่ไหมมังกรหนึ่งตีแล้วนะ รุ่งอรุณ สวินเวน สวินคาริต้าสองตีแล้วนะสวินคาริต้า โอเค ไม่มีปะทะเธอนี้ไม่มีปะทะครับโอเค ไป Night Skirmisher ขอเล่นหน่อยเหอะ ขอเล่นหน่อยเหอะ อู้ สุดยอดลูกรัก สุดยอดลูกรัก Oh my gosh Oh my gosh ขนลุกขนลุกผมขนลุกเลย ขนลุกเลยคนดู ขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ Holy shit Holy shit Oh my gosh อะไรกันครับเนี่ย อ่า เราได้แล้ว Night Skirmish ครับ ที่มาเร็ว น่าจะงอนที่นามาไปเล่นแต่มังกร ก็บอกไปแล้วว่าคนนี้ลูกหลักวู้สองเปอร์เซ็นต์น้องๆไอ้คนนี้ก็สองเปอร์เซ็นต์แอฟเฟลิออสเหมือนกัน นับเวลไปครับเรชเทรชนิดดาจริงๆประทะสามผมไม่ค่อยอยากเล่นนิดดาเลยผมอยากเล่นเคนเนนต้องเปลี่ยนชื่อ comp ครับเป็น comp ลูกหลัง Let's go let's go let's go เหลืออะไรอะแจ็คอะตีกระจายปะเอ้ยแต่ต้องมีจอกอก่อนดิจอกอก็หมัดเนี่ยเรามี recurve แล้วนี่ไงเคนเนนครับได้แล้วเนี่ยปะท้าแวลูแวลูอะอัศวินตัวนี้เราสองใช่ปะขาดนาติลุสนาติลุสกับกาลิโอเออริวน่าไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะว่า comp นี้มันเล่นอัศวินสี่เล่นแค่อัศวินสี่ครับ comp นี้มันต้องมีห้อยติ่งปะทะสามไงมันขึ้นหกไม่ได้ก็คือทำให้แจ็คมันถึกๆสิ่งที่อยากได้คือหมัดครับหมัดมีสองอันอุ้ยสามอันสี่อันถ้าหมัดสี่อันไม่ได้นะกูกำ <laughs> กูกำหมัด ได้ไหมมันต้องได้สักอันเหรอวะชิบหายเหลืออันเดียวกำมะเนี่ยโอเคไม่กำไม่กำไม่กำคุณครับแจ็คได้บัตเทอร์สเตอร์กับเจ้าเกาะแล้วครับอืมแต่ผมอยากได้อันนี้ว่ะต้าน skill ทีหนึ่งอะ เอช โอ เจ แจ็ค ตีไกลอ่ะผมไม่อยากได้ว่ะคือตีไกลมัน protect แจ็คยากเว้ยคือคือ comp เนี่ยมัน push push เข้าไปข้างหน้าถ้าเจอ assassin แจ็คแตกอันนี้แล้วกันครับเฮ้ยเนาอุ้ยเปลี่ยนเนาทันปะน่ะโหไม่ทันเนาแทนป๊อปปี้ได้ก่อนเลยผมเคยใส่แล้ว comp เนี้ยไอ้แจ็คตีไกลอ่ะข้อเสียคือถ้าเจอ assassin อ่ะมันสู้ไม่ได้เว้ยคือแจ็คกลับไปฆ่าตัวหลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากลับฆ่า assassin อ่ะได้แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆให้แจ็คมาตี assassin ต้นเกมมันสู้ไม่ได้ไง เอ ดี มันต่ำมันต้อง boost เอ ดี จากไอ้นี่เยอะๆอ่ะไอ้ปะทะอันนี้ได้นี่อืมกอเหล็กเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยโลทีหนึ่งเร็วว่ะล็อกเลย นิโกเฮลว่ะ เดเวน เร็วสองดาวเลเวลเจ็ดอะนะวันโลพอ ที่เน้นสองดาวยี่คาม่ามาตัวหนึ่งซื้ออีกตัวไหมครับ ลงแอดไปทำซีซีครับเร็วสองดาวไวมากเลยอะเดี๋ยวแจ็คผมผมน่าจะใส่ตีกระจายแจ็คไม่ได้แล้วนะดูจาก item เดี๋ยวใส่ไปเป็นแต่แค่รีโตแทนแล้วกัน recurve holy shit ต้านเวทอีกอันต้านเวททำกากอย ไอเลีย อัศวินขาดใครวะคนดูหนึ่งสองสามอ๋อขาดกาลิโอขาดกาลิโอเฮ้ยเลเวลอะไรอะทำไมเรามีการเล่นแล้วอะไอ้หนูไอ้หนูเลเวลอะไรอะหนึ่งมองไม่เห็นมึงแอบเลเวลไอ้สัตว์อย่าไปยืนอย่างนั้นดิไม่เห็นเลเวลขอดูเลเวลหน่อยดูตัวละครอย่างนี้ก็ได้อะอ่ะเวลเท่ากันเวลเจ็ดเท่ากันนี่วิธีดูนะนี่ตัวละครเท่ากันก็ถือว่าเลเวลเจ็ดเท่ากันแจ็คยังอยู่เลยโป๊ปะโป๊ปะโป๊ปะ <laughs> เวล up เวล up เวลวันโลวันเดสตินี มี recurve ที่โอลาฟครับเราออกคนหลังสุดดีสุดคือ recurve ถ้าไม่ได้ผมอยากได้เชนเวสอะเอ้ยใจเอ็นเบลอะซันฟอยอันนี้ซันฟอยคอมต้องการตัดเฮียวแจ็คมาอีกตัวนั่นแหละเดี๋ยวแจ็คมาอีกตัวนั่นแหละทุกคนเลือดผมจะไม่ลด ตี ตี อัพแต่เวลอะกูอะ <laughs> epic จ้า โอ้สบายสบายหนึ่งโลดิใครกาลิโออ่ะกาลิโอเป็นตัวดูด damage อ่ะ ให้ YouTube เลยแล้วกัน เออโดนมาส่งไว้โดนมาส่งไว้โดนมาส่งไว้แปดเลยแล้วกันปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เธอหน้าแปดโอเคเธอหน้าแปดโอ้ยเคนเนนซื้อไปไหมไม่ดิเดี๋ยวปะทะเราต้องเราต้องเปลี่ยนเป็นเวโก้ครับเนนผมเคนเนนผมจะไม่ซื้อแล้วกันแจ็คเดี๋ยวเพิ่งตายลูกกูอวยมึงเยอะเออตีมันก่อนตีมันก่อน โดนซีซีแล้วแจ็คกูตาย ซีซีอย่างเยอะ โดนเนาโดนเทรดโดนแอชไอเวนกาลิโอ อ่า อืมสบายจังเลย อันนี้คือครบแล้วครับครบแล้วครับ ก็เหลือแบบหาดาวให้มันเยอะๆกาลิโอ ดำเหลือสี่สิบป่ะ เคนเนน โอเคไม่เจออืมแจ็คเหลืออะไรให้ให้บ้างวะ เดดเบดเลยแล้วกันแรงๆ กากอยครับไปแจ็คอย่างแรง <laughs> เอ้ยคนนี้แจ็คตัวเล็กเหรอตูหน้ายี่ครับตูหน้ายี่ อีอีอี ตูหน้ายี่ที่ย่อมาจากตีหน้ายู่นั่นเอง อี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  อีอี อีอี ขึ้นเก้าป่ะคนดูขึ้นเก้าป่ะผมว่าผมขึ้นได้นะสเคอร์ไอ้นี่ได้นะครับอันเนี้ยเพราะว่าเรามีไอเรียไงเราต้องการให้ใครตีเร็วอีกคนหนึ่งอะจริงๆอยากเก็บไว้ให้เวโก้มากเลยผมรู้แล้วผมให้เคนเนนไว้แต่ถ้าเวโก้มาผมให้เวโก้ตอนเวโก้มันใช้ดูดนะครับดูด เลือดมันจะเลือดมันจะดีดเว้ยผมอยากได้กาเลโอสองดาวผมค่อยขึ้นเก้าแจ็คไม่มีที่ตีเลยครับแจ็คไม่มีที่ตีเลยครับขอแจ็คตีหน่อยตี ชื่อแล้วนะไอเวนนี่แน่มันดูตีเบาๆวะ มันดูตีเบาๆวะซีซีหมดยังซีซีเหลือไอเวนไอเวนตายมาซีซีหมดมาดิมาดิ วัน วี โฟร์ วัน วี โฟร์ วัน วี โฟร์ มาดิมาดิมาดิ มาดิ ขึ้นเก้าเลยกัน เนี่ยคนนี้ก็ไฮเมอร์เห็นปะแต่ว่าตังหมดละ ตังหมดเลือดเหลือเก้า ตีมันแจ็ค ตี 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 กูแตก เนี่ยมันสู้ไฮเมอร์ไม่ได้เห็นปะดูดิ มันตัดหิวอ่ะ ผมไปขึ้นเก้าดีกว่าเอาซีซีเพิ่มดีกว่าเอ่อ Knight เหรอเฮ้ย Knight หกได้นะถ้าเราหยิบ Knight ไปอ่ะ ไม่ได้ไปเนี่ย Knight ไม่มีอะไรดีเลย let's go let's go นี่คือตี้อะไรอ่ะน่าจะหวนคืนปะเราก่อเหล็กอัศวินแล้วก็มีแจ็คตีกาเลโออยู่กาเลโอตายคุณแพ้นะกาเลโอตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยกูบอกเอ้ยแต่ข้างหลังเวโก้ดูดเป็นลูกเลย ตีเวโก้ก่อนนะหันไปตีเวโก้ก่อน ชิปหายแล้วไง ไอสัตว์แม่งเวโก้สองดาว แม่งเวโก้สองดาว แม่งดูดข้างหลังหายหมดเลยนะทุกคนเขาเล่นเลเวลแปดมาเลยเห็นปะดูดิเมื่อกี้เหมือนเหมือนแนวหน้าเราจะดีนะ เราจะล้วงเขาได้นะ แต่เปล่าเลยข้างหลังแม่ง you betrayed me พวกนายมันทรยศฉันตีเร็วๆหน่อยแจ็คนี่คือข้อเสียของแจ็คไม่มีตีกระจายนั่นเอง เอาพุทช้าไปหน่อย แต่แรง นี่อีโวก็ตาย เหลือคนเดียวแล้ว ลุมมัน ลุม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 เออ มาโฟแล้ว แจ็คมาตัวอีเวน ในเวลเก้าผมอยากได้เวโก้แทนเคนเนน แล้วก็ กาเลนแทนป๊อปปี้ แล้วก็เอาบริเบนลง เอาซีซี ลงหมดตัวหาแจ็คสามดาว <laughs> เอ้ยจริงๆมันทำได้นะ เนี่ยถ้าคอนเทนต์หน่อยอ่ะ ก็คือไม่ไม่ขึ้นเก้าใช่ป่ะ ลงหมดตัว ลงหมดตัวหาแจ็คสามดาว เคนเนนไม่เจอเวโก้อะ ไม่เจอเวโก้ แล้วก็ไม่เจอไอ้นี่ด้วย ก็ลงอัพชันได้นะ ได้เซนติเนล อ่าโหยากว่ะ มันไอ้ถ้วยสี่ตัว ถ้วยสี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดิ เดี๋ยวแจ็คคนเดียวอ่ะ แต่ซีซีกำลังจะหมด หมดแค่เฮียแล้วมีวอลลีแบร์มีไอเวิร์นเนี่ยอ่ะฮึ อ่ะฮึ อักชันถุงทองอ่ะเราเพิ่งได้ นี่ไงมาแล้วเวโก้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมให้อาร์คชันใส่เป็นอันนี้ดีกว่าวะ เอาลงเวโก้ไม่ได้ อ๋อ แทนบริเบร์ อาร์คชันมีดูดเลือดแล้วใช่ไหมเอ้ยลืมใส่ในโกเฮลอาร์คชันน่ะ ผมลืมใส่ในโกเฮลอาร์คชัน อาร์คชันมีดูดเลือดจากไอ้นี่แล้วนะรีเจนแนครับ ไอ้สามดาวอะไรเยอะแยะอะเลเวลสามดาวนี่รีสามดาว โอ้โหสามดาวอะไรเยอะแยะอะ สามดาวอะไรกันเยอะแยะครับ การเลนอีกตัวเหรอ กาลิโอขายแจ็ควะ อ๋อไม่มีตังขาดบาทหนึ่งล็อก ขาดบาทหนึ่งจะได้อาคชั่นสองดาว อ่ะพร้อมผมสุดๆละกูเจออีกแล้วร่างทรงเนี่ยอาร์คชันอยู่กลางวงเลยรู้นะดูดิ <laughs> อาร์คชันอยู่ข้างหน้าเวลคอร์ดครับ เอื้อโดนจีบแตก ตายปะเนี่ย ผมตายเลยปะถ้าตายก็ได้ที่สองนะ ปุ๊บที่สอง ขอบคุณมากลูกรัก ขอบคุณมากลูกรัก นายทำให้ฉันได้ที่สองน่ะ top four เอ่อที่หนึ่งเป็นรีเว่นกับนิตาลีสามดาวนะครับ ที่สองคือผม ที่สามคือร่างทรงสี่โอ้แสดงว่านี้มันโหดจริงว่ะ มันสามดาวสองตัวดิ ถ้ามันตัวเดียวมันก็ยังพอไหวอยู่อะ